各位同学好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ โอเค วันนี้จะเป็นคลิปที่สาม เรียนออนไลน์กับ老师นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะครับ เจอกันมาที่เรียนที่โรงเรียน学校นะครับ ได้เจอหน้ากันแล้วอาทิตย์หน้านะครับ วันที่สิบห้าสิบห้านะครับ โอเค วันนี้ก็ดูคลิปเรียนของเราก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันนะครับ ที่ได้เจอกันนะครับ โอเคอ่าทบทวนก่อนนะครับเกี่ยวกับสองคลิปที่แล้ว อันนี้เป็นคำศัพท์นะครับคำศัพท์ เจียวชื่อนะครับ什么อะไร名字我ให้ใช้มือสองข้างนะ你叫什么名字我叫 Winner 我叫 Winner 你叫什么名字我叫มาจันเชื่อนะครับมาเล่นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เมื่อวันคลิปที่แล้วนะ เราเคย ได้พามาฝึกอ่านหน้าที่สามจุดสองด้วยนะครับ你叫什么名字我叫乐乐แล้วข้างล่างนี้ครับ你叫什么名字我叫婷婷ชื่อเล่น婷婷นะครับ ชื่อเลิศเลิศนะครับแล้วเราจะถามนะเขาชื่ออะไรจะถามว่า他叫什么名字นักเรียนต้องตอบว่าอะไรยังไงครับจำได้ไหมครับ他叫乐乐ใช่ไหมครับ他叫婷婷นะครับเขาชื่อเขาชื่อแบบนี้ครับ ถ้าตัวเองชื่อเรียกว่าตัวเองชื่อ我叫นะครับ我叫เราชื่อของตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็วันนี้เราสึกก็พามา เรียนอิงอินนะครับพยัญชนะ น่าจะเทอมที่แล้วได้ได้เรียนมา เก เก เกนะครับจำได้ไหมครับเก เกอากา เกเอเก เกอูกู นะครับเกอากา เกเอในสระเอนะครับไม่ใช่สระอีนะครับเกเอเก เกอูกูนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะให้นักเรียนครับตามลายเองนะครับแล้วก็เกโส เกโสนักร้องนะครับเกโส หน้านี้สามสิบห้านะครับคือ คือนะครับคือ คืออาคา คือเออคือ คืออูคู อ่าอันนี้เป็นเราสนำนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองทำเองนะครับลองฝึกอ่านเองแล้วก็อ่านถูกหรือยังนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันที่โรงเรียนเราก็ให้นักเรียนออกเสียงดูถูกต้องไหมนะครับอันนี้ เนี่ยครูนะครับครูครูครูแปลว่าร้องไห้นะครับแต่ว่าน้องชายน้องสาวชอบร้องไห้ก็ตี้ดีครูแต่ว่าไม่เมครู ถ้าตัวเองร้องไห้ก็วัวคูนะครับ อันนี้นักเรียนเขียนตามรอยเอง มีวิธีเขียนว่าเขียนที่หนึ่ง สองแบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้เลย มีวิธีเขียนให้สอนให้ด้วยนะครับ โอเค นักเรียนทำเองได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คือ พยัญชนะคือนะครับ คือแปลว่าตื่มนะครับคืออาฮาคือเออคือคืออูฮูนะครับอันนี้คือใส่อันนี้ครับ ไม่ใช่คีนะครับคือ อ่ามีวิธีเขียนด้วยเขาสอนด้วยนะ มันเขียนภาษาอังกฤษครับคือตัวนี้ออกเสียงว่า คือนะครับ อันนี้โอเคนะแค่มีเพิ่มเติมว่ามีเกอเคอเฮอพยัญชนะให้ด้วยนะครับ เนี่ยเกอ เคอ เคอตรงนี้สีเขียวลุยเซอร์ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เราซื้อไม่ได้อธิบายให้ฟังครับเกอโสนักร้องนะครับ ช่างเกอแปลว่าร้องเพลง คนไหนชอบร้องเพลงก็วอสีวันช่างเกอนะครับ เกออากาเกอเออเกอเกออูปู โอเคนะครับ วันนี้มีเพิ่มเติมแค่ว่า พยัญชนะสามตัวนี้ครับเกอเคอเกอนะครับ โอเค นักเรียนมีปัญหาแล้วก็ พบเจอกันที่โรงเรียนแล้วแล้วค่อยถามเราซื้อมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพิ่มเติมแค่นี้นิดๆหน่อยๆนะครับ เจอกันใหม่นะครับ 再见บ๊ายบาย。